รีวิวบัตรเครดิตพกติดตัว 2025 ใบแรกเป็นใบที่เอาไว้เล่น Benefit กับใบ 2 เป็นบัตรเครดิตสิทธิประโยชน์ วันนี้แก๊ปจะเริ่มจากตัวบัตรเครดิตที่แก๊ปใช้ประจำเล่นโปรก่อนเลยนะคะ ตัวใบแรกเลยก็คือบัตร Cardx Ultra Platinum ใบนี้คะแนนคูณ 5 แก๊ปจะชอบใช้น้องในหมวดร้านอาหารนะคะ คะแนนคูณ 5 ไปเลย ใบที่ 2 ถัดมาที่จะใช้ก็คือบัตรเครดิต KrungsriJCB นั่นเองนะคะ ตัวนี้ใช้จ่ายร้านอาหาร 1,000 บาทขึ้นไปได้เงินคืน 3%หรือคือ 1,000 คืน 30 บาทนั่นเอง คุ้มมากใบนี้ฉันจะพกติดตัวไว้เลย ใบที่ 3 ก็คือ UOBMercedes นะคะ ใบนี้ถ้าเราเอาบัตรน้องเขาไปเติมน้ำมัน ทุก 800 บาทจะได้เงินคืนไปเลย 3%นะคะ ใครเป็นสายเดินทางพลาดบัตรเครดิตใบนี้ไม่ได้เลย นี่กระเป๋าใส่บัตรดิฉัน ข้างบนยังมีช่องใส่อีกนะคะ ดึงออกมาปุ๊บ นี่เลยค่ะ UOBPremier ตัวนี้เป็นใบที่แบบโอ้โหสะสมคะแนนคูณ 4 นะคะ ห้างสรรพสินค้าแล้วแลกเครื่องดื่มฟรีได้อีกเดือนละแก้วเธอ ใครที่ชอบแลกเครื่องดื่มใบนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ สิทธิประโยชน์เยอะจริง ๆนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ ใบที่ต่อไปก็คือบัตร KTCUnionpay นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ฉันชอบมากเหมือนกัน เพราะว่าพกไปไหนแล้วเขาเล่นโปรเยอะมากๆ ยิ่งตามห้างสรรพสินค้ามีโปรเงินคืนด้วยนะคะ มาใบถัดไปก็คือบัตร Cardx นะคะ Beyond นั่นเอง เธอตัวนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งเกิน 5,000 บาท เราแลกคูปอง Starbucks 100 บาทได้เลยนะคะ เดือนละ 1 ใบ ใครชอบ Starbucks พลาดใบนี้ไม่ได้เลยค่ะ ใบถัดไปที่ดิฉันพกติดตัวเหมือนกันก็คือบัตรเครดิต KrungsriNow นั่นเองนะคะ ตัวนี้ใช้จ่ายออนไลน์เงินคืน 5%ทุก 500 บาทจะได้เงินคืนไปเลย 5%ฉันพกติดตัวไว้เลย บางทีนั่งนั่งเบื่อเบื่อช้อปปิ้งออนไลน์ก็ควักบัตรตัวนี้เข้ามาเลยนะคะอ่ะใบถัดไปใบสุดท้ายค่ะก็คือ UOBWorld นั่นเอง ตัวนี้สะสมแต้มดีมากๆ ฉันเอาไว้เติม e-wallet ต่างๆ ร้านอาหารก็คะแนนคูณ 5 เหมือนกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจกระเป๋าใส่บัตรของแก๊ปตัวนี้ก็คือ VERACaviar Card Holder นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าใส่บัตรกระทัดรัดที่สวยมากๆ ดูสิเธอ เขาเย็บออกมาดีมากเลยนะคะ เป็นหนังวัวแท้เนาะแล้วก็เป็นแบบนุ่มๆ นิ่มๆ อย่างนี้เลยเธอ ซึ่งฉันจะบอกว่าใส่บัตรได้เยอะมาก สองข้างนี้ใส่ได้ข้างละ 3 ก็เป็น 6 ใบ ข้างบนนี้ตรงกลางใส่ได้อีก 2 ใบนะคะ เป็น 8 ใบเลยนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าใส่ได้เยอะมากๆ นี่กระเป๋า card holder 1อัน ใส่ได้ 8 ใบเลยนะเธอ แล้วคือฉันจะบอกว่าพกกระเป๋าแบบนี้พกง่ายมากๆ แล้วก็ดูหรูหรามากๆ ไม่เปลืองเนื้อที่ในกระเป๋าเราเลยนะคะ เขามีให้เลือกหลายสีมากๆ เธอสามารถกดเข้าไปเลือกสีได้เลยนะคะ ช่องของแก๊ปตอนนี้มีปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีหลายสีมากๆ มีโปรลดราคาพิเศษด้วยนะคะ ถ้าซื้อผ่านตะกร้าของแก๊ป และสำหรับใครที่อยากได้กระเป๋าใบนี้ แก๊ปมีปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ เข้าไปกดซื้อกันได้เลยนะทุกคน บ๊ายบาย